สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับเชฟนกตอนนี้นะคะอัดเทปในช่วงเทศกาลปิดเทอมของเด็กพอดีนะคะก็เลยนึกถึงเมนูหนึ่งขึ้นมาค่ะที่เด็กๆชื่นชอบมากเลยแล้วก็เรียกร้องให้ทำบ่อยๆนะคะอันนั้นก็คือสุกี้ค่ะแล้วอันนี้เป็นเมนูที่มีสุขภาพ ทำให้เสริมสร้างสุขภาพแล้วก็ลูกๆยอมทานผักนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสุกี้สำหรับเด็กกันค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาดูส่วนผสมสำหรับการทำสุกี้สำหรับเด็กกันนะคะส่วนแรกเนี่ยประกอบด้วยเครื่องนะคะคุณผู้ชมเลือกเอาแบบที่ลูกๆคุณผู้ชมชื่นชอบนะคะอาจจะเป็นผักกาดขาวหรือกะหล่ำปลีแล้วก็เป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆแล้วก็ลูกชิ้นต่างๆนะคะวันนี้เชฟเลือกเป็นผักแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็ลูกชิ้น สามสี่ แบบแล้วก็กุ้งนะคะแล้วก็หมูค่ะแล้วก็ไข่ไก่ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนของน้ำจิ้มสำหรับเด็กนะคะเราจะทำน้ำจิ้มที่ไม่มีส่วนประกอบของพริกนะคะแล้วก็ทำให้ออกรสเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะเด็กจะได้ทานได้นะคะ ก็เลือกที่จะใช้เต้าหู้ยี้นะคะน้ำมันงาค่ะกระเทียมจีนปอกเปลือกนะคะน้ำส้มสายชูค่ะ ต้นผักชีทั้งต้นนะคะงาขาวคั่วค่ะแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่ website ของเราค่ะที่ food travel dot t v เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสุกี้สำหรับเด็กกันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มสุกี้สำหรับเด็กกันนะคะเริ่มจากเราเตรียมหม้อปั่นอเนกประสงค์นะคะคุณผู้ชมเราใส่ทุกอย่างค่ะลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม ลงไปในหม้อปั่นนะคะ ต้นผักชีทั้งต้นเลยนะคะเราหั่นให้ละเอียดก่อนนะคะลงหม้อปั่นช่วยให้เครื่องปั่นเขาทำงานสะดวกขึ้นนะคะ กระเทียมก็เช่นกันค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำมันงาค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ เราก็จะทำการปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าปั่นละเอียดแล้วก็หน้าตาน้ำจิ้มที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากปั่นไปสักครู่หนึ่งนะคะเราก็เช็คส่วนผสมนิดนึงถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่า น้ำจิ้มเรามีความเข้มข้นมากเกินไปนะคะเราก็ทำการใส่น้ำซุปค่ะช่วยลงไปในการปั่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทำการปั่นต่อค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็ผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเชฟจะเอาไปใส่ชามผสมใส่กับส่วนผสมที่เหลือกันต่อค่ะ ค่ะ ส่วนผสมที่เราปั่นในหม้อปั่นนะคะ เราเทลงชามผสมนะคะ แล้วก็เติมงาขาวคั่วลงไปนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มสำหรับเด็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มส่วนผสมของสุกี้กันในหม้อต้มเพื่อจะเตรียมจัดเสิร์ฟสำหรับเด็กค่ะ คุณผู้ชมคะเชฟทำการต้มน้ำซุปเตรียมไว้ก่อนนะคะ ให้เดือดรอไว้นะคะสำหรับน้ำซุปเนี่ยคุณผู้ชมสามารถติดตามดูวิธีการต้มได้นะคะ ที่คลิป การทำสุกี้หม้อร้อนนะคะ คลิปเก่าของเราค่ะ แล้วก็เราจะทำการใส่ส่วนผสมที่เป็นผักที่มีก้านแข็งลงไปก่อนนะคะคุณผู้ชม ตามด้วยเห็ดค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ใส่ พวกเนื้อสัตว์ที่เหลือลงไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเก็บวุ้นเส้นไว้ใส่ทีหลังนะคะคุณผู้ชมกับไข่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ตอนที่ส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะขอให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกใช้เวลาแป๊บเดียว คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยก็สุกอยู่ในหม้อแล้วนะคะเชฟจะทำการใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟอง ขั้นตอนนี้ให้ลูกๆของคุณช่วยก็ได้นะคะเขาจะได้รู้สึกมีส่วนร่วมกับอาหารที่เขารับประทานนะคะ ค่ะ ค่ะไข่ไม่ต้องสุกมากนะคะ เดี๋ยวเนื่องจากน้ำซุปมันยังร้อนๆอยู่ เดี๋ยวสัก เดี๋ยวเขาก็จะไปสุกข้างนอกอยู่แล้ว โอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ทุกอย่างก็ดูสุกแล้วแล้วก็ไข่เองก็สุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเชฟก็จะทำการปิดไฟเลยค่ะเพราะไม่อยากให้ไข่เนี่ยสุกหรือว่า overcook เกินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ ค่ะสุกี้สำหรับเด็กนะคะก็เดือดแล้วแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟให้ลูกๆที่รออยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะทำการ ตักส่วนผสมทุกอย่างค่ะลงใส่ชามนะคะ แล้วก็เอาไข่นะคะโปะข้างหน้านิดนึงค่ะเพื่อความสวยงาม อันนี้ที่เชฟไม่ตัดสินใจใส่น้ำจิ้มลงไปเลยนะคะก็เพราะว่าอยากจะให้เด็กๆเป็นคนตักน้ำจิ้มเองนะคะเขาจะได้รู้สึกว่าเขารับผิดชอบกับอาหารของเขานะคะจะทำให้เขารับประทานอาหารได้มากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสุกี้สำหรับลูกคุณนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot t v ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ